ประวัติอำเภอเลาขวัญ อำเภอเลาขวัญนั้นแต่เดิมเป็นเพียงส่วนหนึ่งของอำเภอพนมทวน ต่อมาจึงได้มีการแยก3ตำบลคือ ตำบลเลาขวัญ ตำบลหนองสโหน และตำบลหนองประดู่ออกมา แล้วตั้งเป็นกิ่งอำเภอเลาขวัญขึ้น เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2514 และเมื่อถึงวันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2519 จึงได้มีพระราชกฤษฎีกาให้ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอเลาขวัญ ดังเช่นปัจจุบัน คำขวัญอำเภอเลาขวัญ โบสถ์เก่ามิ่งขวัญ อีสานภาคกลาง ชุมทางเกษตรกรรม ผ้าทองงามล้ำ แหล่งน้ำห้วยเทียน หลวงพ่อเยี่ยมร่วมใจ งามวิไลเบญจรงค์ มั่นคงด้วยน้ำใจ วิสัยทัศน์อำเภอเลาขวัญ เลาขวัญ แหล่งผลิตสินค้าเกษตรและปศุสัตว์ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีการพัฒนาที่ยั่งยืน พันธกิจอำเภอเลาขวัญ ทำให้อำเภอเลาขวัญเป็นเมืองน่าอยู่ ประชาชนอยู่ดีมีความสุข ที่ตั้งและอาณาเขต ที่ตั้ง อำเภอเลาขวัญตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดกาญจนบุรี โดยห่างจากตัวจังหวัดกาญจนบุรีระยะทาง 95 กิโลเมตร ขนาดมีพื้นที่ทั้งหมด 850 ตารางกิโลเมตร หรือ 597,790 ไร่ อาณาเขต ทิศเหนือติดต่อกับตำบลหนองย่าไซและอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอพนมทวนและอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรี ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอดอนเจดีและอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอบ่อพลอยและอำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรี สภาพภูมิประเทศ อำเภอเลาขวัญมีสภาพเป็นพื้นที่ลาดชายเขา สภาพดินส่วนใหญ่เป็นดินกรวดและดินปนทราย สภาพภูมิอากาศ มีสภาพภูมิอากาศที่ร้อนและแห้งแล้งในฤดูร้อน และมีฝนตกพอประมาณในฤดูฝน แต่ถ้าบางช่วงฤดูฝนมีฝนตกชุกก็จะเกิดน้ำท่วม น้ำป่าจากที่ราบสูงเชิงเขาไหลบ่าท่วมบ้านเรือนไร่นา ถนนลูกรังในหมู่บ้านต่างๆและที่อยู่ใกล้เคียงถูกน้ำไหลหลากพัดเสียหาย ถนนขาดอยู่เป็นประจำ ส่วนในฤดูหนาวจะมีอากาศหนาวและสภาพดังกล่าวทั้ง3ฤดูไม่เอื้ออำนวยในการเพาะปลูก เขตการปกครอง แบ่งการปกครองออกเป็น7ตำบล90หมู่บ้านประกอบด้วย 1. ตำบลเลาขวัญมี16หมู่บ้าน 2. ตำบลหนองสโหนมี11หมู่บ้าน 3. ตำบลหนองประดู่มี12หมู่บ้าน 4. ตำบลหนองปลิงมี18หมู่บ้าน 5. ตำบลหนองนกแก้วมี10หมู่บ้าน 6. ตำบลหนองฝ้ายมี9หมู่บ้าน และ 7 ตำบลทุ่งกระบำมี14หมู่บ้าน ประชากร อำเภอเลาขวัญมีประชากรทั้งหมด 55,073 คน จำนวนครัวเรือนมี 16,166 ครัวเรือน การปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมี9แห่ง เทศบาลตำบลมี2เทศบาลคือ เทศบาลตำบลเลาขวัญ และเทศบาลตำบลหนองฝ้าย องค์การบริหารส่วนตำบลมี7แห่งคือ องค์การบริหารส่วนตำบลเลาขวัญ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลิง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองประดู่ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองฝ้าย องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกระบำ และองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนกแก้ว ปัญหาและความต้องการของราษฎรอำเภอเลาขวัญเกี่ยวกับปัญหาแหล่งน้ำ อำเภอเลาขวัญเป็นอำเภอที่มีสภาพพื้นที่แห้งแล้ง ไม่มีแหล่งต้นน้ำลำธารทางธรรมชาติ ไม่มีระบบชลประทาน สภาพดินขาดความอุดมสมบูรณ์ มีสภาพเป็นกรดดินปนทราย ไม่สามารถเก็บกักน้ำได้นาน ในฤดูแล้ง น้ำจะแห้ง ทำให้ผลิตผลทางการเกษตรเกิดความเสียหาย เพราะประชาชนส่วนใหญ่ของอำเภอเลาขวัญ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และเลี้ยงสัตว์ จึงมีความจำเป็นต้องอาศัยแหล่งน้ำ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตและประกอบอาชีพ นอกเหนือจากปัญหาด้านเกษตรกรรมแล้ว การขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ก็เป็นปัญหาสำคัญที่ประชาชนในเขตอำเภอพื้นที่เลาขวัญประสบทุกปีในช่วงฤดูแล้ง ถึงแม้ว่าอำเภอเลาขวัญและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ระดมความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ในด้านการบริการแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่ แต่เนื่องจากประชาชนที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำมีจำนวนมาก จึงไม่เพียงพอกับความต้องการ ประกอบกับงบประมาณที่มีจำกัด จึงไม่สามารถให้ความช่วยเหลือได้อย่างทั่วถึง และเป็นการแก้ปัญหาแค่เบื้องต้น ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน และเมื่อถึงฤดูฝน ถ้ามีฝนตกหนักจะเกิดน้ำท่วม ลักษณะน้ำป่าไหลหลากรุนแรง พัดเรือกสวนไร่นาและถนนหนทางเสียหายเป็นจำนวนมาก แต่ก็จะผ่านเลยไป โดยไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำที่เพียงพอ ความต้องการ ต้องการระบบชลประทาน คลองส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำตะเพิน มายังอ่างเก็บน้ำห้วยเทียน แล้วผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยเทียน ลงมายังพื้นที่ต่างๆ ซึ่งจะช่วยในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในเขตอำเภอเลาขวัญได้ เกี่ยวกับปัญหาที่ดินทำกิน สปก.ได้ประกาศให้อำเภอเลาขวัญเป็นเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ราษฎรส่วนหนึ่งของอำเภอเลาขวัญมีที่ดินทับซ้อนกับพื้นที่สปก.ประกาศ ทางราชการไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ให้กับราษฎรเหล่านี้ได้ จึงเป็นปัญหาทำให้ราษฎรไม่สามารถแปลงสินทรัพย์เป็นทุน เพื่อนำมาลงทุนในการเกษตรหรือในทางพาณิชย์ได้ ความต้องการ ต้องการให้หาวิธีแก้ไขปัญหาให้กับราษฎร เพื่อที่จะสามารถออกเอกสารสิทธิ์ และนำมาแปลงสินทรัพย์เป็นทุน ซึ่งจะส่งผลให้ราษฎรมีเงินทุนในการประกอบอาชีพเพิ่มขึ้น